สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกท่านค่ะ จะเจอกันอีกแล้วนะคะ กับน้ำหนึ่งเพชรยนต์นะคะ พาชมรถเข้าใหม่ค่ะ พี่ๆค่ะ คลิปนี้น้ำหนึ่งจะพามารับชมค่ะ กับรถเข้าใหม่ตัวนี้จะเป็นตัว Honda บี อาร์ วี นะคะ เครื่อง พันห้าร้อย นะคะ ใครที่กำลังมองหารถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งเครื่อง พันห้าร้อย นะ ตัวนี้เป็น เจ็ด ที่นั่ง เป็นตัว เอส วี ค่ะ หนึ่งจุดห้า เอส วี ปี สองพันยี่สิบ ไมล์แสนสาม คันนี้ออกห้างป้ายแดง แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน ประหยัดไปเกือบ สี่แสน เลยนะ ประหยัดไปอยู่ประมาณ สามแสนเจ็ด เหลือเพียงแค่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน คันนี้จะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพันแปด เจ็ดพันเก้า พี่ขา ใครที่ชอบท่องเที่ยว คือรุ่นนี้เป็นรุ่นที่แบบเหมือนไปแคมปิ้งได้นะ เขาจะมี สอง รุ่นในการจะเป็นรุ่น ห้า ที่นั่งกับ เจ็ด ที่นั่งนะ ห้า ที่นั่งรู้สึกว่ามีเข้ามา สอง คัน สีขาวปี สิบแปด ปี สิบเก้า สีขาวค่ะ ด้านหลังก็เก็บสัมภาระได้เยอะ ส่วนคันนี้นะคะ เป็นตัว เอส วี เป็นตัว เจ็ด ที่นั่ง ซึ่งแถวด้านหลังแถวที่ สาม สามารถพับได้เช่นเดียวกัน ใครที่สนใจหรือกำลังมองหาคลิปนี้ห้ามพลาด แต่บอกก่อนว่าคันนี้เป็นรถเข้าใหม่ เพิ่งเข้ามาเมื่อวานก่อนที่น้ำหนึ่งจะมาถ่ายคลิปนี้ พี่ขาอยู่ในขั้นตอนการรอการปรับสภาพ แต่น้ำหนึ่งจะพามารับชมนะคะ รอบๆคันก่อนว่าคันนี้มีสภาพแรกเข้าเป็นยังไง ย้ำนะคะ เป็นรถเข้าใหม่รอการเก็บงานรอการปรับสภาพค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวพารับชมรอบๆคันนะคะ มาเริ่มจากด้านหน้ากันก่อน คันนี้เริ่มจากไฟหน้า ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ กระจังหน้าโครเมียมคันนี้เปลี่ยนเป็นโฉมใหม่นะ โฉมหน้ากระจังหน้าโครเมียม แต่ว่าเดี๋ยวเราหาส่วนตัว Honda เนี่ยที่เป็นโครเมียมมาแปะให้ พี่ขาบอกก่อนนะ เป็นรถเข้าใหม่ คันนี้ได้ไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้พร้อมกับกรอบไฟที่เป็นโครเมียม และคันนี้ดีไซน์ค่ะซุ้มล้อนะคะ เป็นสีดำนะ แล้วก็ดีไซน์ใหม่นะคะ ล้อแม็กได้เป็นสี two-tone สีเงินตัดกับสีดำนะคะ นี่ให้ดู เลขทะเบียนค่ะ เจ็ดเก้าสองสอง ค่ะ ส่วนช่องระบายอากาศนะคะ หรือว่าช่อง อ่า กระจังหน้าด้านล่างนะคะ จะได้เป็นสีดำเนาะ แล้วก็ อ่า ส่วนกระจังหน้าที่เป็นชายด้านล่างนะคะ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถคันนี้คือสีเทาหรือสีบรอนซ์เงินนั่นเองนะคะ ฝากระโปรงด้านหน้าสันเหลี่ยมคมค่ะพี่ค่ะ อันนี้คือสภาพแรกเข้า ถ้าดูใกล้ๆก็อาจจะมี เอ่อ แบบเป็นรอยเศษหินกระเด็นเล็กน้อยค่ะ เพราะว่าคันนี้เป็นรถ เข้าใหม่นะคะ สภาพถือว่า ถ้าเต็มร้อยนะ ให้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ อีก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเดี๋ยวล้างทำความสะอาดนะ ตกแต่งเล็กน้อยเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็รุ่นใหม่นี้กาบด้านข้างพี่ขา ได้เป็นโครเมียมมาด้วยนะคะ ได้เป็นโครเมียมมาด้วย กระจกมองข้างค่ะ มาพร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างดูสินะคะ เขาก็ตกแต่งด้านหน้านะคะ ที่เป็นสีดำนะคะ คิ้วซุ้มล้อนะคะ ลากยาวมาด้านหน้านะคะ แล้วก็ตีกลับเข้ากับไฟตัดหมอกนะคะ ให้ดูแบบว่า ดูเหมือนแบบพร้อมลุยนะคะ แล้วก็ดูสิ rack หลังคานะคะ มาพร้อมกับ rack หลังคาก็ใครชอบแคมปิ้งเนาะคือแถวที่สามก็สามารถพับได้เก็บสัมภาระได้เยอะหรือว่าจะไปกันแบบเจ็ดคนนะคะ แบบนั่งแบบเต็มเอียดไปได้เลยนะคะ เครื่องพันห้าในเรื่องของระบบความเอ่อปลอดภัยมาตรฐานนะคะ ก็คือมีให้ครบอยู่แล้ว รุ่น บี อาร์ วี ของ Honda นะคะ ที่เปิดด้านนอกถ้าแอบความหรูหรามานิดนึงนะคะเป็นโครเมียมนี่ กระจกนะคะให้ดูก่อนอ่ะกระจก Honda นะคะเป็นตา Honda นะ แล้วก็ภาษีพรบเรามีการต่อให้นะคะพี่ขาอันนี้ก็เป็นปีหกเก้าของปีหน้าแล้ว มาดูภายในสักนิดนึงนะคะอ่ะตรงนี้เดี๋ยวเก็บนิดนึงรถเข้าใหม่จริงๆค่ะพี่ขาเป็นรถเข้าใหม่ขอแอบดูสำเนาสักนิดนึงค่ะขอแอบดูสำเนาสักนิดนึงคันนี้เป็นรถหน่วยงานเป็นรถบริษัทมานะคะอ่ะมาดูเลขไมล์อยู่ประมาณแสนสามค่ะ นี่ให้ดูคอนโซลด้านหน้าได้เป็นสีดำนะคะเบาะเป็นสี two-tone ค่ะนะคะเบาะสี two-tone เป็นสีดำตัดกับสีแดงนะตรงนี้ก็มีช่องเก็บเอ่อคู่มือต่างๆนะคะเอกสารนี่ก็ยังมีคู่มือก็ยังอยู่เลยนะคะอ่ะนี่ มีช่องใส่แก้วน้ำสองช่องพี่ขาคันนี้ย้ำนะคะเป็นรถเข้าใหม่รอการเก็บงานรอการปรับสภาพคันนี้คือรถเข้าใหม่จริงๆเนี่ยค่ะ แผงประตูได้เป็นสีดำตรงนี้ก็เป็นสีแดงแบบหนังนะคะมีช่องใส่แก้วน้ำให้ตัวน็อตต่างๆค่ะนี่ สภาพตัวรถนะคะพี่ๆขา คือ โครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมเราไม่มีรถพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำมาแน่นอนตัวนี้เป็นรถที่รับประกันตัวเครื่องตัวถังนะคะแล้วก็ดูแลในเรื่องของระบบไฟฟ้าหากนำรถออกไปเจอหลักฐานมีการตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังนำหลักฐานมาได้เลยเรายินดีรับคืนนะคะรับซื้อคืนเต็มจำนวนนะคะถ้ารถภายออกไปภายในเจ็ดวันนะคะพี่ขาเอารถเข้ามาได้เลยนะนะแล้วก็ดูในส่วนของกระเป๋าใส่เอกสารหรือกระเป๋าจิงโจ้นะคะมีด้านหลังทั้งสองเบาะเลยทั้งผู้โดยสารตอนหน้าแล้วก็ด้านหลังของผู้ขับขี่ค่ะเพดานค่ะตรงนี้ก็จะมีแอร์นะมีแอร์อ่าเพดานก็จะเป็นสีเทามีไฟนะคะด้านหลังแล้วก็ไฟอ่านแผนที่ด้านหน้าค่ะแถวนี้ก็สามารถพับเบาะได้ปึ๊บยกขึ้นปึ๊บนะแล้วก็มีพื้นที่กว้างเลยนะมีพื้นที่กว้างเลยนี่ค่ะก็สามารถขึ้นไปนะได้ไปนั่งแถวหลังได้เลย นี่ค่ะด้านหน้าดิสเบรกด้านหลังดรัมเบรกค่ะ อ่ะเดี๋ยวดูปียางสักนิดหนึ่งนะคะคันนี้นะคะซีรีส์ยางอยู่ที่ หนึ่งเก้าห้าทับหกสิบ อาร์ สิบห้า แม็กขอบสิบเอ้ยแม็กขอบสิบหกนิ้วขอประทานอภัยแม็กขอบสิบหกนิ้วค่ะนะคะก็คือ หนึ่งเก้าห้าทับหกสิบ อาร์ สิบหก เอ่อยางนะคะ สามสิบเอ็ดทับยี่สิบสาม ก็คือสัปดาห์ที่ สามสิบเอ็ดนะคะปีสองพันยี่สิบสามตัวรับสัญญาณนะคะครีบฉลามแบบ shark fin นะคะแล้วก็มีระบบไล่ฝ้า เสาเอ่อที่ปัดน้ำฝนด้านหลังนะคะเสารับสัญญาณเป็นแบบ shark fin ไฟท้ายค่ะพี่ค่ะอ่ะมีร่องรอยแล้วนิดนึงนะคะมีการเก็บงานตรงนี้นิดนึง มีการเก็บงานตรงนี้นิดนึงพี่ขาแต่ว่าโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมช่องนี้ที่น้ำหนึ่งเปิดมาเป็นช่องรถเข้าใหม่น้ำหนึ่งอยากให้ดูรถสภาพรถเข้าใหม่แต่ละคันที่เข้ามาไม่มีชนหนักบี้บุบแล้วก็จมน้ำรับประกันค่ะอันนี้คือมีร่องรอยรถมือสองพี่ขารถมือสองมีร่องรอยเป็นธรรมดานะเป็นธรรมดารถมือสองเนาะบางทีออกป้ายแดงไปขับยังไม่ถึงประตูก็มีนิดนึงแล้วแค่ผ่านใบไม้หรือว่ากิ่งไม้เนี่ยรถก็เป็นรอยแล้วนะคะแต่ว่าเราขัดให้เราเก็บงานให้เพราะว่าทุกคันเรามีการปรับสภาพให้ค่ะมาดูด้านหลังกันตรงนี้มีกล้องให้ด้วยนะคะมีกล้องมองหลังขณะถอยจอดให้ด้วยค่ะ อ่ะก็เรื่องความปลอดภัยมาตรฐานนะเขาก็ให้มาครบคันเลยนะคะอ่ะส่วนเบาะด้านหลังพับนะคะ พับตรงนี้ แล้วก็สามารถที่จะดันขึ้นได้อย่างนี้นี่ค่ะ ถ้ามากันห้าท่าน คือแถวหลังตรงนี้นะคะก็ มีที่กว้างให้เหมือนกัน แต่ถ้าอยากมีพื้นที่กว้างกว่านี้ต้องเป็นตัวห้าที่นั่งซึ่งเรามีสองคันแต่ตัวนี้เป็นเจ็ดที่นั่งค่ะซึ่งพับแถวหลังนะคะก็พับ แบบเขาเรียกว่าพับร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะไม่ห้าสิบห้าสิบคือพับได้ร้อยเลยพับขึ้นก็ตรงนี้ก็มี ที่วางสัมภาระก็ถือว่าก็ค่อนข้างใหญ่อยู่ค่ะพี่ขานะคะเนี่ยให้ดู ก็ขนของได้ หรือ ถ้าใครนะคะ อ๋อ แบบไม่ได้ขนของเยอะเท่าไหร่แล้วก็นั่งกันเจ็ดท่านคือเต็มเอียดเลยอ่ะเดี๋ยวหนึ่งดึงเบาะขึ้นมา มันก็จะประมาณนี้ นี่ค่ะเห็นไหม อ่ะ ก็มีพื้นที่ให้ก็อาจจะไม่ได้เยอะมากคือก็ไม่ได้เยอะค่ะแต่ก็วางกระเป๋าได้ถ้าเป็นกระเป๋าใบใหญ่น่าจะได้แค่ใบหนึ่งใบใหญ่เลยนะที่เป็นกระเป๋าเดินทางก็น่าจะได้ใบหนึ่งแต่ถ้าวางของแบบว่าที่แบบไม่ใช่เป็นกระเป๋าเดินทางหรือเป็นของเล็กๆน้อยๆไปจ่ายตลาดนะคะอ่ะไอตรงเนี้ยอ่ะพอได้อยู่นะคะ นี่ แต่ถ้าเป็นกระเป๋าเดินทางหลายๆใบนี่ก็คือต้องไว้ด้านบนแล้วแหละนะคะก็คือต้องเอาไว้ด้านบนขึ้นไว้ด้านบนซึ่งมีแหละด้านบนให้นะคะอันนี้ให้ดูตัวน็อตต่างๆสนใจก็ทักเข้ามาได้เลยศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สามค่ะเดี๋ยวคันนี้ปรับสภาพเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวหนึ่งนำมารีวิวให้ได้รับชมกันอีกรอบหนึ่งด้วย สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน ค่ะพี่ขา ถ้าตีเป็นเลขกลมๆผ่อนเริ่มต้นผ่อนอยู่ประมาณ แปดพัน ผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพันแปดร้อย เจ็ดพันเก้าร้อย ตีไป แปดพัน อะ ได้เป็นเบาะหนังนะคะสภาพเนี่ยค่ะสภาพตัวรถเมื่อกี้เห็นด้านหลังนิดนึงเดี๋ยวเราเก็บงานนะคะเก็บงานให้ อ่ะ นี่ อันนี้ก็พับลงแค่นี้นะคะแล้วก็ดันขึ้นเลย ตัวน็อตต่างๆ นี่ค่ะพี่จ๋า แผงประตูตรงนี้ก็ได้เป็น สีแดงสีทูโทน อ่ะ มา พวงมาลัยนะคะ มีฟังก์ชันด้านซ้ายนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นปุ่ม Push Start นะคะ เป็นปุ่ม Push Start นี่คอนโซลด้านหน้า หน้าจอนะคะ ทัชสกรีน อ่ะเหยียบเบรกค่ะ กดปุ่ม Start กระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้าค่ะ เห็นไหมสนใจทักมาได้นะ ไมล์หนึ่งแสนสามหมื่นสองพันหนึ่งร้อยยี่สิบสองกิโล นี่ค่ะ คือคอนโซลด้านหน้า ใครที่กำลังมองหารถใช้งานสักหนึ่งคัน ครอบครัวเยอะหรือว่าอยากได้แบบเจ็ดที่นั่งเครื่องพันห้าคันนี้ค่ะ ในเรื่องของความปลอดภัยมาตรฐานก็มีให้ครบ มีกล้องมองหลังให้ อ่านะ กระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้านะคะ นี่ ตรงนี้ก็มีช่องใส่แก้วน้ำให้ อ่ะ มาดูห้องเครื่องด้านหน้ากันดีกว่าค่ะ มาดูห้องเครื่องด้านหน้ากัน สนใจก็ทักกันเข้ามาได้เลย อ่ะ กุญแจเขาจะเป็นประมาณนี้นะ กุญแจเขา นี่ มาดูห้องเครื่องด้านหน้ากัน สนใจก็คือว่าทักเข้ามาได้เลย นี่ค่ะ เริ่มจากแผ่นกันความร้อนใต้ฝากระโปรงนะคะ ก็ยังไม่ได้ยังมีขี้ฝุ่นอยู่เลยนะ รถเข้าใหม่ค่ะ เพิ่งเข้ามาเมื่อวานตอนเย็น แล้ววันนี้ค่ะ รถเข้าใหม่นะ จะบอกว่า Isuzu Mu X ทยอยกันเข้ามาอีกแล้วนะคะ กองทัพ Mu X บุกเพชรยนต์อีกแล้ว มีทั้ง Vios แล้วก็ Mu X ด้วยนะคะ อ่ะนี่ให้ดู นี่ค่ะ เดี๋ยวเราเก็บงานปรับสภาพให้นะคะ ไมล์แสนสามค่ะ กับปี สองพันยี่สิบ คันนี้ก็คือน่าจะเป็นแบบว่ารถที่แบบท่องเที่ยวหน่อยนะนะคะ ขอคนที่แบบไม่ได้แบบซีเรียสเลขไมล์เท่าไหร่ นะ ตัวนี้ก็สี่สูบอ่ะ สนใจคันนี้ทักมาหาน้ำหนึ่งได้เลยนะคะ ที่ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม กับตัว Honda บี อาร์ วี หนึ่งจุดห้า เอส วี ค่ะนะคะ เป็นตัว เจ็ด ที่นั่งนะคะ รุ่นนี้นะคะมี สอง รุ่นด้วยกันมี เจ็ด ที่นั่งและ ห้า ที่นั่ง ซึ่งอย่างที่น้ำหนึ่งแจ้งค่ะ ห้า ที่นั่งมีอยู่ สอง คันนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะเป็นตัว เจ็ด ที่นั่งนะ ออกห้างป้ายแดงอยู่ประมาณ แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน ก็ประหยัดไปค่อนข้างเยอะค่ะ เหลือเพียงแค่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้น ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพันเก้าร้อย ตีเลขกลมๆก็คือ แปดพัน ค่ะ สนใจไงทักมาหาน้ำหนึ่งได้นะคะ ไม่ว่าคุณอยู่ที่เหนืออีสานใต้ค่ะ ต่างจังหวัดเรามีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้าน มีบริการส่งรถสไลด์ให้ด้วยค่ะ หรือว่าถ้าใครไม่สะดวกเข้ามาดูรถนะคะ พี่ขาทักหาน้ำหนึ่งได้ที่ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม ค่ะ เดี๋ยวน้ำหนึ่งส่งรูปให้รับชมกันค่ะ หรือว่าใครสะดวกเข้ามาก็เข้ามาดูได้เลยนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์ ถนนเสรีไทย หกสิบแปด แยกที่หนึ่ง กรุงเทพค่ะ มาลองขับได้นะคะ มาดูสภาพตัวรถคันจริงๆได้เลยนะคะ มาปรึกษาในเรื่องของไฟแนนซ์ได้เลยค่ะ เอาละค่ะ คลิปนี้น้ำหนึ่งขอตัวลาไปก่อน จะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ